ไม่อยากเป็นโรคไตให้ดูแล 3 ข้อนี้ให้ดีนะคะ แล้วคุณจะห่างไกลจากโรคไตได้อย่างแน่นอน ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะคะ หน้าที่หลักๆของไตเลยก็คือกำจัดของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะนะคะ ปรับสมดุลกรดด่าง ปรับสมดุลเกลือแร่ ปรับสมดุลน้ำในร่างกาย อันไหนที่เริ่มเสียสมดุลนะคะ มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปเนี่ยเป็นหน้าที่ของไตเลยที่จะทำทุกอย่างเนี่ยให้กลับมาอยู่ในสมดุลนะคะ ร่างกายจะได้ทำงานได้ตามปกตินะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนนะ ฮอร์โมนที่สำคัญที่สร้างจากไตนะคะ ก็คือฮอร์โมนที่ไปสร้างเม็ดเลือดแดง และฮอร์โมนที่ไปควบคุมความดันนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราปล่อยให้เป็นโรคไตหรือว่าไตมีปัญหาไตวายไตเสื่อมเนี่ยก็จะกระทบกับหลายๆระบบในร่างกายมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้อาจารย์ได้รวบรวม 3 สิ่งที่อยากให้พวกเราดูแลนะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถดูแล 3 สิ่งนี้ได้นะ เราจะสามารถรอดจากโรคไตนะได้ถึง 90% เลยทีเดียวนะคะ ใครอยากรู้แล้วว่ามีอะไรที่จะต้องดูแลบ้างตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับสิ่งที่จะต้องดูแลอันที่1นะคะ ก็คือในเรื่องของการใช้ยานั่นเอง หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่ายาส่วนใหญ่เนี่ยย่อยสลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยทานยาเยอะจนเกินไป ทานยาเกินความจำเป็น ทานยาซ้ำซ้อน อันนี้เนี่ยอาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมแล้วก็ไตพังได้นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อกลุ่ม NSAID นะ อย่างเช่นบูเฟน ไอบูเฟน อะครอกเซีย ไดโคฟีแนกนะคะ ซึ่งจะมีสรรพคุณในเรื่องของแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้ยานี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ลองไปเช็คตัวเองสักนิดนึง เพราะว่ายาเหล่านี้ถ้าเรากินติดต่อกันนานๆนะคะ นานๆหลักแบบ3เดือนถึง6เดือนนะ กินทุกวันติดต่อกัน จะทำให้เส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยเกิดการหดตัว เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลง ไตวายไตเสื่อม และอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องฟอกเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีในคนที่ใช้ยาเหล่านี้นะคะ แนะนำว่าปรึกษาแพทย์ปรึกษาเภสัชกร และที่สำคัญอย่าลืมตรวจเช็คสุขภาพไตหรือว่าตรวจค่าไตเนี่ยประจำปีก็จะดีมากๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของไตของเรานะคะ เรื่องของการใช้ยานะคะ อาจารย์อยากยกตัวอย่างเคสจริงเคสหนึ่งให้พวกเราฟังนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเคสของลูกศิษย์นะ ซึ่งลูกศิษย์ท่านนี้เนี่ยมีปัญหาไขมันในเลือดสูงนะคะ คอเลสเตอรอลสูง ไตรกลีเซอไรด์สูง และไปพบแพทย์นะคะ หลังจากนั้นได้ยาลดไขมันมาตัวที่1 หลังจากที่กินยาลดไขมันไปได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีปัญหาเรื่องปวดกล้ามเนื้อ คุณหมอก็เลยจ่ายยาเพิ่มเพื่อแก้อาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ ก็คือจ่ายเป็นยาคลายกล้ามเนื้อในกลุ่ม NSAID มา ซึ่งยาคลายกล้ามเนื้อเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะกัดกระเพาะนะคะ ก็เลยมีพ่วงเป็นยาลดกรดมาด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ให้มองย้อนกลับไปนะ เริ่มต้นที่ไขมันในเลือดสูง และหลังจากนั้นกินยามีปัญหาเรื่องปวดกล้ามเนื้อ ซึ่งยาตัวที่2เนี่ยให้มาเพื่อสำหรับแก้อาการข้างเคียงของยาตัวที่1 และยาตัวที่3 ซึ่งก็คือยาลดกรดเนี่ยก็เอาไว้สำหรับป้องกันอาการข้างเคียงของยาตัวที่2 เริ่มต้นจากแค่ไขมันในเลือดสูงอย่างเดียวนะทำให้เราเนี่ยต้องกินยาถึง3ตัว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่กำลังทานยาอะไรอยู่เนี่ยอย่าลืมว่า ปรับพฤติกรรมร่วมด้วยนะคะจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดปริมาณยาลงมาได้สามารถที่จะลดระยะเวลาในการใช้ยาลงมาได้นะซึ่งจะเป็นอะไรที่ดีต่อไตมากๆดังนั้นข้อแรกถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากห่างไกลจากโรคไตนะคะไปดูแลในเรื่องของการกินยานะคะกินเท่าที่จำเป็นกินให้น้อยที่สุดในระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะคะอันนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโรคไตได้มากที่สุดนะคะ และมาถึงสิ่งที่2ที่อยากให้พวกเราดูแลนะคะจะได้ห่างไกลจากโรคไตนะก็คือระดับกรดยูริกนั่นเองหลายๆคนมักจะเข้าใจว่ากรดยูริกเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าถ้ามันสูงเกินไปจนผิดปกติจะทำให้เราเป็นโรคเกาต์ได้อย่างเดียวจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยปล่อยให้กรดยูริกสูงนะคะสิ่งที่จะตามมาอีก2อย่างนะก็คือโรคไตและโรคความดันโลหิตสูงนะคะเพราะฉะนั้นการควบคุมกรดยูริกให้อยู่ในเกณฑ์เนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะคะกรดยูริกไม่ควรเกิน 6.5 นะคะหรือถ้าหากว่าของใครที่ว่าไปเช็คสุขภาพประจำปีมาแล้วน้อยกว่า 6.5 เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะคะและหลายคนถามต่อว่าถ้าสมมุตินะขณะนี้เนี่ยเราไปเจาะเลือดมาแล้วกรดยูริกของเราเนี่ยอยู่ที่ 8 อยู่ที่ 9 หรือว่าบางคนเนี่ยสูงขึ้นไปถึง 12 เนี่ยเราจะต้องปรับพฤติกรรมอะไรบ้างที่จะสามารถลดกรดยูริกได้นะคะมีหลักการอยู่ 2 อย่างก็คือเอาเข้าให้น้อยและเอาออกให้เยอะนะคะมาที่อันแรกก่อนนะคะก็คือรับเข้าให้น้อยนะคะการรับเข้าให้น้อยก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ระดับกรดยูริกสูงนะคะหลักๆมีอยู่ 3 อาหารที่ทำให้กรดยูริกสูง 1. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะเหล้าขาวเหล้าสีสาโทเบียร์ไวน์สาเกนะคะทุกอย่างที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะจะทำให้กรดยูริกสูงนะคะเพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นกรดยูริกให้สูงอยู่แล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไปออกฤทธิ์กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยหลั่งกรดยูริกออกมามากยิ่งขึ้นนะคะได้ไป2เด้งนะสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากลดกรดยูริกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะและอาหารกลุ่มที่2ที่ทำให้กรดยูริกสูงก็คือในกลุ่มของน้ำตาลฟรุกโตสทั้งหลายหรือว่าน้ำหวานน้ำชงน้ำอัดลมอะไรที่กินแล้วหวานนะคะอันนี้เนี่ยจะทำให้ระดับกรดยูริกเนี่ยสูงถ้าหากว่าเราเนี่ยกินเยอะๆกินบ่อยๆนะคะใครอยากลดระดับกรดยูริกก็เลี่ยงของหวานทุกชนิดนะคะและอันที่3ก็คืออยู่ในน้ำซุปทั้งหลายนะคะที่เกิดจากการเคี่ยวกระดูกนะกระดูกเป็ดกระดูกไก่กระดูกหมูกระดูกวัวอะไรอย่างนี้ยิ่งเคี่ยวนานกรดยูริกที่อยู่ในกระดูกสัตว์เหล่านี้ก็จะละลายอยู่ในน้ำซุปถ้าหากว่าเราคือสายซดน้ำซุปนะคะได้แบบว่าน้ำซุปมา1ถ้วยก็ซดจนหมดอันนี้จะทำให้เราเนี่ยมีระดับกรดยูริกที่สูงได้นะคะเพราะฉะนั้น3อาหารที่เป็นตัวทำให้กรดยูริกสูงและอยากให้เลี่ยงนะคะ 1. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. น้ำหวานเครื่องดื่มรสหวานผลไม้รสหวาน 3. น้ำซุปทั้งหลายนะคะให้พยายามเลี่ยงลดการรับเข้านะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการกำจัดออกนะอันนี้เนี่ยมีการศึกษาวิจัยนะคะว่า 70% ของกรดยูริกเนี่ยสามารถกำจัดออกได้ทางไตนะคะเพราะฉะนั้นวิธีขับกรดยูริกออกจากร่างกายง่ายๆเลยก็คือคุณดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะวันหนึ่งเนี่ย 2.5 ถึง 3 ลิตรนะคะและเฉลี่ยดื่มทั้งวันดื่มสม่ำเสมอก็จะทำให้อัตราการขับกรดยูริกออกจากร่างกายเนี่ยทำได้ดีสม่ำเสมอทั้งวันนะคะลดกรดยูริกได้ดีมากๆค่ะไปทำกันนะคะ และสิ่งที่จะต้องดูแลอันที่3นะคะก็คือดูแลระดับน้ำตาลในเลือดดูแลความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะเพราะว่าเบาหวานและความดันโลหิตสูงเนี่ยคือสาเหตุหลักสาเหตุใหญ่เลยของโรคไตนะคะเป็นถึง 90% ของสาเหตุของโรคไตเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมความดันควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เนี่ยมันจะลดความเสี่ยงของโรคไตได้ถึง 90% เลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเป็นโรคเบาหวานหรือเป็นโรคเบาหวานแล้วและอยากจะหายขาดจากโรคเบาหวานนะคะมาปรับพฤติกรรมกันนะคะอันที่1ดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพออันที่2พยายามลดปริมาณการกินข้าวแป้งน้ำตาลของหวานลดลงนะคะอันที่3ทานผักใบให้เยอะขึ้นข้อดีของผักใบก็คือแป้งต่ำกากใยสูงกากใยเหล่านี้เนี่ยเขาจะไปลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนะคะและดูดซับน้ำตาลที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารเนี่ยแล้วก็ขับถ่ายออกมานะคะเป็นการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีแบบ2ต่อนะคะและอันที่4ถ้าเป็นไปได้อยากให้พวกเราเนี่ยทำ IF นะคะหรือว่า intermittent fasting นะอาจจะทำสัปดาห์ละสัก3วันประมาณนี้จะช่วยกระตุ้นการใช้น้ำตาลจะเป็นตัวช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะและสุดท้ายที่อยากให้ทำมากๆนะก็คือการออกกำลังกายนั่นเองการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ต้องเน้นความหนักมากนะแค่ออกให้ได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่ง 3-5 วันนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยสักประมาณ 30-45 นาทีใช้วิธีการเดินหรือว่าการวิ่งเบาๆก็ได้นะคะแต่ว่าออกแบบต่อเนื่องนะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะส่วนในเรื่องของการควบคุมความดันนะคะก็คล้ายๆกันในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการกินแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ 1. พยายามเลี่ยงโซเดียมนะคะไม่ว่าจะเป็นโซเดียมที่เค็มและโซเดียมที่ไม่เค็มหรือว่าเรียกว่าโซเดียมแฝงนะคะลดปริมาณการปรุงลดปริมาณเครื่องปรุงนะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสหรือว่าซอสหอยนางรมต่างๆนะคะกลุ่มนี้มีโซเดียมอยู่ทั้งนั้นเลยอ่านฉลากก่อนบริโภคทุกครั้งนะคะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรบริโภคโซเดียมเกิน 2,000 มิลลิกรัมนะคะรวมไปถึงโซเดียมแฝงก็คือโซเดียมที่กินแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเค็มแต่มีโซเดียมอยู่ซึ่งเป็นอันตรายแล้วก็ทำให้ความดันโลหิตสูงเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นโซเดียมที่ให้ความข้นความหนืดความเหนียวทั้งหลายนะคะที่อยู่ในซอสพริกซอสมะเขือเทศน้ำจิ้มไก่หรือว่าในเยลลี่นะคะหรือผงฟูที่อยู่ในเบเกอรี่อันนี้ก็คือโซเดียมแฝงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นของเหล่านี้บริโภคในปริมาณที่จำกัดก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมความดันได้นะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ3สิ่งที่อยากให้พวกเราดูแลถ้าหากว่าไม่อยากเป็นโรคไตนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องดูแลอะไรบ้างถ้าพวกเราดูแลครบทั้ง3ข้อนี้ได้นะคะรับรองพวกเราห่างไกลจากโรคไตได้อย่างแน่นอนนะคะอันที่1ดูแลในเรื่องของการรับประทานยาทานยาเท่าที่จำเป็นไม่ทานยาพร่ำเพรื่อนะคะอันที่2ดูแลในเรื่องของกรดยูริกนะคะให้พยายามอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะก็คือไม่ควรเกิน 6.5 ถ้าของใครที่เกินก็ให้ไปลดอาหารที่ทำให้ระดับกรดยูริกสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของหวานหรือว่าน้ำซุปต่างๆนะคะและดื่มน้ำอย่างเพียงพอเพื่อขับกรดยูริกออกนะคะและสุดท้ายอันที่3ก็คือดูแลความดันดูแลระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ดูแล3ข้อนี้รับรองเลยเราจะห่างไกลจากโรคไตได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ